สวัสดีค่ะ ท่านประธานคุณวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์ค่ะ ดิฉันปราณีอาศิระศิริวานิชค่ะ ผู้แนะนำคือคุณศรีวัฒน์สัตตชยานนท์นะคะ ค่ะวันนี้มาสัมภาษณ์คุณอาประภาพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาประภาพรค่ะ
ดีค่ะ
คุณอาประภาพรดื่มข้าวกล้องงอกออร์แกนิกชนิดผงพร้อมชงดื่มกี่กระป๋องคะ
สองกระป๋องค่ะ
ค่ะมีความรู้สึกว่าอย่างไรคะ
ทานแล้วนอนหลับสบายค่ะ ทีนี้ก็ไปหาหมอ หมอบอกว่าประภาพรมาทานอะไรมาประภาพรก็บอกว่าทานข้าวกล้องงอกนี้แหละค่ะ ก็เลยเบาหวานก็ลดหน่อยอ่า
คุณอาประภาพรมีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือเป็นโรคเบาหวานนะคะ ไปพบคุณหมอทานไปสองกระป๋องนะคะ แล้วก็ไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอชมนะคะ ว่าไปทำอะไรมาค่ะ คุณอาดื่มข้าวกล้องงอกนี้ค่ะสองกระป๋องอยู่ในระดับปกติเลยนะคะ คุณหมอชมเลยนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาดื่มข้าวกล้องงอกกันนะคะค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานคุณวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์นะคะ ได้เปิดโอกาสมีสินค้าดีๆ ให้พวกเราได้บริโภคกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ